ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่จอดรถนะครับ ในโรงแรมก็จะกว้างเลยนะครับผมสบายใจได้ครับ ถ้ามาสุราษฎร์มาทำงาน ผมก็จะมานอนที่นี่ประจำนะครับ ชื่อโรงแรมราชธานี อยู่ในเมืองเลยนะครับ ติดถนนใหญ่ ด้านหน้าจะมีคาเฟ่ครับ อยู่ใกล้กับตลาดศาลเจ้าเลยนะครับ เดินจากโรงแรมไปก็ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ จะถึงตลาดศาลเจ้า บริเวณสวนต้อนรับของหน้าโรงแรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากนะครับ เป็นโรงแรมเก่านะครับ รีโนเวทใหม่เนาะ มีคนพักตลอด นี่ผมได้ห้อง สี่สามหก นะครับ รอบนี้ไม่ได้จองไว้นะครับผม ตัวห้องห้องน้ำห้องนอนก็โอเคนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ไปกันต่อนะครับ ไม่ต้องพักกันเลย นี่ครับในลิฟต์นะครับ ที่เที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ดูไว้เลย ใครจะไปไหน นี่ครับ โรงแรมที่ผมนอนนี่เลย บรรยากาศภายนอกโรงแรมนะครับ ระหว่างเดินไปตลาดศาลเจ้านะครับ บรรยากาศวันศุกร์นะครับ ของสุราษฎร์ มาสุราษฎร์จะเหงาได้ไงนะครับ แม่ค้าบอกคนเยอะอย่างนี้ทุกวัน ก็ดีใจกับเขาด้วย นี่ครับของขายทั่วไปนะครับ ของกินราคาไม่แพงเลยนะครับ ของราคาก็ปกติทั่วไปเลย มาถึงก็จัดน้ำส้มเลยนะครับ พี่องค์ อันนี้ของชอบผมนะครับ มีชมพู มาทุกครั้งจัดทุกครั้งนะครับ อร่อยมาก ราคา ยี่สิบห้า บาทเอง กินไม่เบื่อนะครับ ครับผม นี่ขายน้ำปั่นทั่วไปอะครับ มีทุกน้ำ น้ำผลไม้ต่างๆนะครับ คนเดินกันเยอะเลยนะครับผม สิ่งนี้จะขาดไม่ได้นะครับ ทีเด็ดตลาดศาลเจ้าเลย คล้ายๆห่อหมกย่างนะครับ กินได้ไม่อ้วน ต่อมาจะเป็นเห็ดย่างนะครับ เห็ดย่างเลย เขานิยมกินกันอยู่ช่วงนี้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับผม กระเพาะปลาเท่านั้น เมนูคนลดน้ำหนักนะครับ ไม่อ้วนเท่าไหร่ กินได้พี่องค์เห็นไม่ได้นะครับ ซูชิของเขาแหละ จัดทันที เมนูสำหรับคนนอนดึกนะครับ ชาเย็นชีส ก่อนกลับผมขออีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับผมยำทะเลนะครับ เดินกลับกันแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วถือของนะครับ ถ้าพาตัวแสบมานี่คือเหนื่อยทุกงานนะครับ คนนี้แหละ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับผม กำลังเดินกลับโรงแรมนะครับ นี่ก็จะผ่านคาเฟ่นะครับ หน้าโรงแรม ขอตัวไปกินก่อนนะครับ ตื่นมาตอนเช้านะครับ มีพนักงานเข็นกระเป๋าให้นะครับ พี่จะเข็นให้ไม่ยอม เข็นเองซะเลย บ๊ายบาย